ข่าวด่วนครับทุกคนพ่อกานต์ชัยเผยมาลัยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงล่าสุดครับ และเขียนข้อความบน Facebook เอาไว้บอกว่า มาลัยปิดวงอุ๋งอิ๋งยอดมาที่ 500,000 เรียบร้อย เป้าหมาย 1 ล้านนะครับ ขอบคุณ FC พลังเงียบล้านดวงที่มอบให้กับอุ๋งอิ๋งนะครับ โอ้โห ทุกคนทุกคนคิดว่าจะถึง 1 ล้านไหมครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับ อุ้มอิมคิดว่าถึงแน่นอนครับ เพราะว่า 1 เลยนะครับ เราเพิ่งเห็นพ่อกานต์ชัยเนี่ยเพิ่งมีการไลฟ์นะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง ตอนนี้คือแฟนๆเนี่ยโอ้โห ส่งหัวใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย 500,000 ดวงกันแล้วนะครับ ทุกคนต้องบอกว่าทำไมแฟนคลับถึงรักอุ๋งอิ๋งมากมายขนาดนี้ เพราะว่าน้องนะครับเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงอุ๋งอิ๋งเป็นยังไงตั้งแต่วันนั้นนะครับ น้องก็เป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ที่พัทยาแตกอีกเช่นเคย และบรรยากาศที่พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับไปให้กำลังใจน้องคือขนลุกมากๆครับทุกคนเนาะ หนึ่งสิ่งเลยที่อิมอยากจะบอกนะครับว่าบางคนไม่เข้าใจ บางคนบอกว่าทำไมต้องไปโอนให้เขาอะไรแบบนี้ครับทุกคนอ่ะบางคนมันจะมีบางคอมเมนต์ที่จะชอบมาแซะเนาะคนที่มาแซะฟังดีๆนะครับ FC อุ๋งอิ๋งเป็น 1 ล้านคนเป็นล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะโอนคนละบาทก็ 1 ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋ง 500,000 คน โอนคนละ 1 บาทก็ เป็น 500,000 บาทครับทุกคนนะไม่ต้องบอกว่าคนนั้นโอนเยอะคนนี้ทำไมอะไรแบบนั้นคือทุกคนมันแบบมันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้สร้างสรรค์เลยนะครับสำหรับคอมเมนต์เหล่านี้นะครับเนาะอ่ะเพราะกานต์ชัยนะครับก็ได้เผยความรู้สึกแล้วนะครับ บอกว่ามาลัยปิดวงอุ๋งอิ๋งอะนะครับล้านดวงแน่นอนแหละนะครับ ทุกคนเนาะแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับแสดงความคิดเห็นบอกว่าพ่อกานต์ชัยสุดยอดเลยนะครับ บางคนเนี่ยอยากจะโอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะโอนทางไหนเนี่ยทุกคนเห็นไหมมาคอมเมนต์บอกว่าพ่อกานต์ชัยว่าจะโอนมาลัยให้อีหลาโอนได้ทางไหนครับนี่นะครับ ทุกคนดีใจจังเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ กับมาลัยอีหลานะครับ แม่อยากโอนนำเดจ้านะครับ ทุกคนต้องบอกว่าบางคนเนี่ย อยากจะโอนนะครับ อย่างที่อิมบอกเนี่ย แต่บางคนคือโอนแล้วโอนไม่เป็นน่ะนะฮะ บางคนบอกโอนไม่เป็นน่ะโอนยังไงอะไรแบบนี้ครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกว่า แฟนคลับนะครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยล้านคน นะครับ แฟนคลับน้องอิ๋งล้านคนก็1 ล้านบาทนะครับ ทุกคนอ่ะ นะครับ ก็ดีใจกับน้องด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะต้องบอกว่า ความดีของน้องเนาะทุกคนความดีความที่น้องเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ เป็นคนที่ ง่ายๆเลยตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเนี่ย น้องสร้างรายได้ให้ทุกคนในวงนะครับ วงมีงานทุกวัน วงมีคอนเทนต์ทำทุกวันนะครับ วงเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น วงมีฐาน FC เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอุ้มอิ่มมองว่าอุ๋งอิ๋งเป็นอะไรที่มาสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างมาก อะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำนะครับ อย่างเหมือนกับว่างานพรีเซนเตอร์แบบนี้ครับทุกคนเนาะ ตั้งแต่โอ้โห ถือว่ามาเปลี่ยนแปลงกระแสของหมอลำมากๆนะครับ อุ๋งอิ๋งเป็นหมอลำคนแรกนะครับที่ได้รับงานพรีเซนเตอร์ตัวนี้นะครับทุกคนน้องก็ถือว่ามาสร้างปรากฏการณ์จริงๆ หน้าแบ้ๆแบบนี้แหละจะพาพ่อโจรวย หน้าแบ้ๆแบบนี้แหละจะพาพ่อโจจับเงินแสนเงินล้านนะครับ น้องก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนเลยที่เสมอต้นเสมอปลายซูเปอร์สตาร์ที่ไม่ต้อง ไปดักเจอที่ห้างหรูๆซูเปอร์สตาร์ที่ไม่ต้องไปดักเจอที่ตลาดนัดหรูๆไม่ต้องไปซื้อเสื้อผ้าแพงๆนะครับ น้องยังคงปฏิบัติตัวแบบไหน อุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นแบบนั้นนะครับ เดินตลาดนัด คลองถมนะครับ ซื้อเสื้อ ตัวละ100นะครับทุกคนทานอาหารข้างทาง ทานข้าวข้างเซเว่นแบบนี้ครับทุกคน อุ๋งอิ๋งคือน้องทำแบบนี้มาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอิมเชื่อว่าความดีเหล่านี้แหละเลยทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับเขาเรียกว่าอะไรอะ รักน้องจนถึงทุกวันนี้นะครับทุกคนปีหนึ่งอุ๋งอิ๋งไม่เปลี่ยนเลยนะครับดูทุกคนไปดูจาก วินาทีนะครับที่น้องเนี่ย ที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับน้องได้มีการเขาเรียกว่าอะไรอะลงจากรถตู้นะครับ คนเนี่ยก็แห่ไปโอ้โหขอถ่ายรูปน้องกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ทุกคนกระแสแรงไม่มีตก นะครับ นี่แหละเขาบอกว่ากระแสแรงดีไม่มีตกนะครับ แล้ววันนี้นะครับทุกคนน้องเนี่ยมีไลฟ์นะครับ ใครที่นะครับกูต้าเน็กซ์หมดแล้วนะครับ วันนี้ปักหลักได้เลยที่ตอตอของอุ๋งอิงนะ วันนี้ที่ตอตอของอุ๋งอิงนะครับ ทุกคน ปักหลักไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ นะครับ วันนี้เราปักหลักไว้เลยเด้อ นะครับ เราปักหลักไว้เลยวันนี้บ่าย3 โมงนะฮะบ่าย3 โมงที่ช่องต่อตอน้องอุ๋งอิงนะครับทุกคนเราไปให้กำลังใจน้องกัน ใครที่ไม่ซื้อก็ ไปกดหัวใจให้น้องกันแบบรัวๆนะครับทุกคนมึกแล้วก็วันนี้น้องอุ๋งอิงเนี่ยน้อง กลับอีสานแล้วนะครับมือแรงพอกันอยู่ตลาดตะเคเด้อจ้านะครับใครที่อยู่ใกล้ นะครับใครที่อยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจน้องเนาะอยู่ตลาดตะเคนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้มาแสดงความดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะยอดมาลัยเนี่ย ทะลุนะครับทะลุ 500,000 แล้วก็อีกไม่กี่วันก็น่าจะล้านแล้วแหละ เร็วมากนะครับ เร็วมากจริงๆเนาะทุกคนน้องแบบไลฟ์ไม่กี่วันน่ะ พ่อกานต์ชัยไลฟ์ไม่กี่วันน่ะคนก็คือแบบ อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้เนาะพ่อโจยังได้ยินดีกับลูกสาวเลยบอกว่าดีใจนำลูกสาวแต่ละวันนางก็จะได้ประมาณนี้ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อที่มอบกำลังใจมาให้นางอีพ่อก็ดีใจน้ำลูกเต้านะครับนี่คือพ่อโจนะครับเผยความรู้สึกครับกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนแล้วก็ โอ้โห ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยจริงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ